รู้ทันแผนเปแอสเชสั่งห้ามเอ็มบัปเป้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ หลังเจรจาสัญญาไม่คืบ งานเข้าเต็มเปาสำหรับคิลิยัน เอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศส หลังจากล่าสุดมีรายงานว่า ถูกปารีสแซงต์แชร์กแมงต้นสังกัดในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส สั่งห้ามฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ เนื่องจากข้อพิพาทเรื่องสัญญาที่ยังไม่จบสิ้น ก่อนหน้านี้เปแอสเชเมินหนีบกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศส เดินทางไปร่วมปรีซีซั่นกับทีมที่เอเชีย หลังจากเจ้าตัวปฏิเสธต่อสัญญาฉบับใหม่ที่กำลังจะหมดลงในปี 2024 อีกทั้งปัดข้อเสนอย้ายไปอัลอาลีในลีกซาอุดิอาระเบียอีกด้วย แม้ว่าทั้งสองสโมสรสามารถตกลงกันได้แล้วก็ตาม โดยเป็นที่เชื่อว่าดาวยิงวัย 24 ปี มีแผนที่ย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริด แต่ทีมดังจากสเปนไม่ต้องการยื่นข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์นี้ และจะรอเซ็นสัญญาร่วมทัพแบบฟรีๆในปีหน้าแทน ซึ่งเรื่องดังกล่าวทำให้นาเซอร์ อัลเคเลฟี ประธานสโมสรเปแอสเช ยืนกรานว่าจะไม่มีทางปล่อยเอ็มบัปเป้ย้ายออกไปแบบไร้ค่าตัวแน่นอน นั่นทำให้สถานการณ์ตอนนี้ยังหาข้อสรุปกันไม่ได้ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ